สวัสดีครับพี่น้องครับ ขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel ครับพี่น้อง โดยผมครับชัปปี้นายฮ้อยสายบันเทิงคนเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ครับเลิกงานมาแล้วนะครับ มาเบิ้งงัวนะครับ ตอนนี้ กสิพาพี่พาน้องมาเว้าจากันนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ผู้ใดที่กำลังคิดสิเลี้ยงงัวนะครับ โดยเฉพาะงัวขุนเนาะหางัวขุนงัวโค้งมาเลี้ยงนะครับ เพื่อที่ อ้วนขายนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเว้านะครับ ว่าวิธีการเลือกงัวขุนงัวโค้งนะครับ ที่ผมเคยพ้อมาเนาะ เราปรากฏว่ามันเป็นปัญหานะครับ ที่สิมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังนะครับ มื้อนี้นะครับมาสิมาเว้าเรื่องอายุงัวนะครับ <coughs> เป็นหยังจังเว้าเรื่องอายุงัวนะครับ เพราะว่า คนที่สิขุนงัวนะครับ หางัวโค้งมาเลี้ยงนะครับ อายุงัวนี่สำคัญนะครับ ถ้างัวที่มีอายุหลายนะครับ มันจะโค้งไอ้ย่ามเฮาขุนนะครับ มันจะขึ้นยากนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิพามาเบิ้งนะครับ ตัวอย่างหลังจากที่ผม ทดลองแล้วนะครับ สองตัวแล้วนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องอายุหลายเรา เลี้ยงบ่อ้วนนะครับ กินอาหารแล้วก็แล้วนะครับ กิน อาหารทั้งอาหารข้นอาหารหยาบนะครับ กินแล้วก็บ่อ้วนนะครับ เบิ่งแม่นี่นะครับ แม่นี่เพิ่งเข้าคอกได้เดือนเดียวนะครับ ได้เดือนเดียว แต่ว่าตัวนี้กินดีนะครับเขียวเพิ่ง ได้ สองคู่สองกำลังสิขึ้นนะครับ คู่สองกำลังสิขึ้นอายุงัวก็อยู่ประมาณจัก4 ปีนะครับ3-4 ปี นะครับ ส่วนแม่นี่นะครับเบิ้งแม่นี่นะครับ แม่นี่นี่เขียวเต็มปากแล้วนะครับ นี่นะครับ เขียวเต็มปากแล้ว เลี้ยงได้กับอ้วนครับพี่น้อง ทั้งฉีดยาบำรุงทั้ง ถ่ายพยาธิกินอาหารข้นกินห้ำ นะครับ เขียวเต็มปากแล้วนะครับ งัวแม่นี่ เลี้ยงบ่อ้วน เทียบกับแม่นี่นะครับ อ่างหนาเลยนะครับอ่างใหญ่เลยแม่นี่ ผมสันนิษฐานว่าสิมีลูก สำหรับงัวแม่นี่ครับ แต่ว่า งัวแม่แดงเนี่ยครับ ถ่ายทอด เบิ้งปลายหางเขานะครับ เห็นจ้อยๆสิลูกของเขาคือตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ใจลูกใส่ใดเลยทีเดียวครับ อันนี้ลูกสาว SK 520ครับ กับแม่แดงๆจ้อยๆมันครับ อายุได้ขวบกว่าแล้ว ได้ขวบ ได้16-17 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าหางนี่สุดเลยนะครับ หางยาวดีนะครับ กกหางใหญ่ไปหางยาวนะครับ สำหรับงัวแม่นี่นะครับ เดี๋ยว ส่วนนี้บักกิโลน้อยครับ นี่กิโลน้อย น้องไส้ครับน้องไส้ของแม่แดงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวน้อยๆครับเป็นน้องของแม่นี่นะครับ ตัวนี้5 เดือนกว่าครับกำลังสิเข้า6 เดือน 6 เดือนโดยประมาณ ตัวนี้16 เดือน17 เดือนแล้วนะครับก็เป็นงัวลูกผสมนะครับมันก็เลยบ่ใหญ่ปานใดนะแต่ว่า ผมว่ามันน่าจะต่อยอดได้ในระดับหนึ่งอยู่นะครับก็เลยเก็บไว้นะครับ ส่วนแม่ขาวๆข้างในนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเขานะครับ นี่นะครับ น้องขนปุย นี่นะครับ ถ่ายหนาครับ ว่าเป็นมะยาวเลยพี่น้องแต่ว่าโตเขาเลิกครับ โตเขาเลิกครับ ตัวนี้ก็5 เดือนครับความแตกต่างต่างกันชัดเจนครับ กับตัวแดง อายุเท่ากันนะครับ ต่างมือกันนะครับ กับบักกี้รอหน่อยนะครับ เนี่ย แม่ส่งลูกต่างกันครับ นี่นะครับ สำหรับของผมนะครับตอนนี้มีอยู่5 ตัว นะครับมีอยู่5 ตัว กะในท้องน่าจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่เพราะว่าผมเบิ่งความแตกต่างกัน เห็นพอว่าทับแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้มาตอนนี้ผมนอนอยู่ ตอนนี้ผมดูแลตาอยู่ในบ้านนะครับ บ่ค่อยได้มา ออกมาเบิ่งโดนๆเทื่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับมันตีก็เป็น F1 นะครับ บ่ได้มาโฆษณาให้ทางวิไลฟาร์มนะครับแต่ว่าตัวนี้520ครับ ใจลูกใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่าสร้างว่ามันดื้อนะครับ เนี่ย ดื้อขนาดเด่น กองจองแกงแกง สีบายกับบายยากๆนะครับ ข้อก็น่าดีนะครับ ถ้าเทียบกับโตของแม่เขานะครับ กกหางใหญ่นะครับ เครื่องดำ เครื่องดำข้อขาดำนะครับ ตัวนี้ต่อยอดได้นะครับผมว่าที่เก็บไว้เป็นแม่บล็อกต่อไป ครับก็กลับเข้ามาเรื่องขุนงัวกันต่อนะครับ เรื่องของขุนงัวเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับที่สิขุนงัว ก็เบิ้งอายุมันดีๆนะครับเบิ้งอายุเบิ้งลักษณะ บ่แม่นว่าเขาว่างัวโค้งงัวสากเสี่ยวมาขุนแล้วมันสิอ้วนมันบ่อ้วนนะครับ บางตัวมันบ่อ้วนบางตัวก็อ้วนไว้อยู่ดอก แต่ว่าบางตัวมันอ้วนยากนะครับเพราะฉะนั้นระวังดีๆนะครับ จากที่เคยเลี้ยง3 เดือน อาจจะเป็น4 เดือน5 เดือนไปนะครับ4 เดือน5 เดือนมันอ้วนกับไข่นะครับบางตัวมันอ้วน นี่นะครับ ตัวนี้ว่ามันงัวอยู่ขวากแท้ๆนะครับเป็นงัวซื้อเพิ่นมาแต่ว่าซื้อจากคนหูจักกันนะครับ นี่นะแต่ว่ามาสภาพที่แรกก็จ้อยๆให้กันครับ จ้อยๆให้กันบ่จ้อยซ้ำแม่นั่นดอก บ่จ้อยซ้ำแม่นี่นะครับ แต่ว่าก็จ้อยนะครับถือว่าจ้อยแห้งเลยล่ะ ดูกักซากนะครับ คนหูจักกันก็เลยพออะไรประวัติงัวได้นะครับ ตัวนั้นมันก็ออกอยู่น้ำเพิ่นนะครับตัวลูกของมันนะ ตัวแม่คนปุยครับตัวเมียนะครับ เล่น้อยน้องปุกปุยนะครับ เป็นลูกของตัวขาวๆนี่นะครับ ก็เลยพ่ออะไรประวัติได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงัวผมซื้อมานะครับ ซื้อมาได้หลายปีแล้วนะครับประมาณ 4-5 ปีแล้ว แต่อยู่น้ำผมกับลูกหาตัวแล้วนะครับ มีติดมีมานำเขาเป็นซื้อแม่ลูกมาแล้วก็มีติดทองมานำนะครับ ก็ถือว่า ใจลูกดีครับใจลูกปีต่อปีนะครับเห็นจ้อยๆที่แรกว่าที่คุณเนี่ยมันอ้วนว่าคล้ายนะครับปรากฏว่า คุณเขาแล้วเขาว่าอ้วนแต่ว่าเขาสามารถจ่ายลูกได้ปีต่อปีนะครับ ตอนนี้ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นไปรอบนึงแล้วแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ทันได้ทับนะครับช่วงนึงค่ายากอยู่ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ทับนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของคอกงัวผมนะครับบ่มีหยังหลายครับ คอกทั้งนอกก็มีดอกพอดีผมประสบอุบัติเหตุนะครับ ประสบอุบัติเหตุก็เลยเอางัวเขามาไว้นำพ่อนะครับ เพราะว่าพ่อเรา พ่อนะครับพ่อเรามักแบบจังซี่นะครับ ถือแพงก็แดงไว้ก่อนนะครับ ของพ่อ เราบ่ค่อยมักแบบนี้นะครับเราว่ามัน คนหยุย มัน ก้องจ้องคือตุ๊กตานะครับ แต่ผมเห็นว่างัวแบบนี้นะครับ ที่ผมกำลังสิพัฒนานะครับ ว่าจะตัวนี้เป็นแม่บล็อกนะครับต่อไป สิพัฒนาซาโลเล่ครับซาโลเล่เลือด ซาโลเล่ลูกกระทบนะครับลูกผสมนะครับสิบ่ได้เฮ็ดเลือดสูงแห้งนะครับ ก็จะเฮ็ดเลือด50เลือด75ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาของตัวนี้ก็คือผมถามเจ้าของเก่าเพิ่นบ่รู้ว่ามันเป็นพ่อใดนะครับเพิ่นตอบคำถามผมบ่ได้ ตัวนี้ก็ เรื่องสิเอามาทับต่อไปนี่ก็คิดยากอยู่ว่าสิทับตัวใดจังสิว่าเลือดชิดนะครับ อาจจะต้องไปรบกวนทางอ้ายไส้ เพิ่นนะครับเอาน้ำเชื้อนอกมาทับให้ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิทับอีกบ่เพราะ ตัวแดงๆนี่เฮาสิผสมมันบ่ ทับแล้วมันบ่ พอเพิ่นว่าจะบ่ผสมแล้วนะครับว่า งัวอายุหลายแล้วนะครับ แต่ว่าขายกับบ่ขายครับ จงไว้เป็นแม่ค้ำแม่คูณนั่น ย้านไห้นำงัว เพิ่นก็เลยบ่ขาย นี่แหละครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว ปัญหาตามมาคือขายยากนะครับ <laughs> ตายอยู่นี่นะครับ เห็นวางสั่น ตายก็ตายครับ ให้ลูกห้าตัวแล้ว ซื้อมาตอนนั้นแม่กับลูกซื้อ 26,000 นะครับ คู่นี้ซื้อ 50,000 แต่ว่ามาก็จ่อยๆ นี่แหละครับ บักเอวคือกันครับ บักเอวคือกันเลย แต่เพิ่นนี่ได้ช่วงยาว พอจะมาถืกหญ้าถืกอาหารขึ้น เดือนเดียวครับ เดือนเดียว สำหรับผู้ที่ว่ามีทุนนะครับ อันนี้เป็นของพ่อนะครับ คอกงัว พอดีงัวมันเหยียบท่อน้ำแตกนะครับ บ่ทันได้ซ่อม มันก็เลยจืดจักหน่อยครับ แต่ว่าเราก็เอาสูตรนี้เลยครับ สไตล์บ้านๆ นี่เลยครับ นี่ ย่างของเว้นก็อยู่ในนี้ครับ นู่นครับ เสื้อส้มๆ ครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง นี่นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับ คอกงัวก็ต้องมีมุ้งนะครับ บ่มีบ่ได้นะครับ ยุง ยุงโสตายเลยครับ ทั้งงัวทั้งไก่นะครับ ต้องมีมุ้ง นี่นะครับ สำหรับมือใหม่ที่สิลองเลี้ยงงัวนะครับ อย่าไปคิดหยังหลายครับ เอาทุนเจ้าของเป็นสำคัญนะครับ เอาเจ้าของเป็นสำคัญ บ่ต้องไปแล่นนำผู้ใดนะครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เพื่ออันนี้เพจไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่อยากขุนงัวนะครับ อยากหางัวโครงงัวซากมาขุนนะครับ ผมลองขุนไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าบ่ขาดทุนนะครับ หมุนมาหันงัวโครงสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งอ้วน ตัวหนึ่งจ่อย ก็ได้กำไรบวกเลี้ยงมา 2 เดือนกว่า ก็ได้กำไรตกเดือนละ ตัวละ 1,000 นะครับ ต่อเดือนนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับเป็นงานอดิเรกเนาะ แต่ว่าคันสิไปนับค่าแรงเอาซุมื้อนะครับ นับค่าแรง นับว่าเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตีเป็นมื้อละ 300 ขั้นต่ำนี่ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยงงัวเนี่ยมันก็บ่แม่นว่าสิได้กำไรแบบโซเป็นโซตายนะครับ แต่ว่าเฮาจัดการระบบดีๆ เฮามีเวลาได้เฮ็ดอันอื่นนำนะครับ เฮ็ดงานประจำนำ เลี้ยงงัวนำนะครับ เป็นรายได้เสริมขึ้นมานะครับ มันก็พอเป็นเงินเก็บได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ปีที่แล้วก็ขายไปสามตัวนะครับ เอ้ยขายสองตัวนะครับ จ่งไว้แม่หนึ่งคือแม่นี่นะครับ นี่แม่นี่แหละนะครับ ปีที่แล้วขายไปสองตัวนะครับ ก็พอได้ใช้ได้สอยนำงัวนะครับ พอได้ใช้หนี้สำหรับคนมีหนี้อย่างผมนะครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ช่องผมขุมทรัพย์ฟาร์มแชนแนลนะครับ คันผู้ใด ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีข้อเสนอแนะนะครับ มีข้อเสนอแนะ มีอันใดสิติชมรายการนะครับ ติชมช่องนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่มักนะครับ หรือชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆนำนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวไปส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังมาอัปเดตให้พี่ให้น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ